โคมนี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่ผสมเจ้าช็อกโกแลตครับสมมือนี่แหละมาเศร้านี่นะครับ โคมแรกครับป้าแดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
65,000ค่ะ
65,000ครับต่อรองไหนนะป่าเนาะ
จ้าต่อรองได้ค่ะ
นะครับสดแห้งครับพี่น้องโคมนี่สดแห้งต่อไปนะครับเบิ้งว่าทอง7 เดือนกว่าเนาะป่าเนาะ
จ้า7 เดือนกว่าค่ะ
นะครับต้นนี้ป้าเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
42,000ค่ะ
42,000สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มือนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ มาเปิดราคางัวแม่ลูกกับงัวทองให้ป้าแดงครับสวัสดีครับป้าแดงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศบ่ายๆครับพี่น้องบ่าย 3 โมงนะครับก็ยังหนาวอยู่ป้าแดงมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องโคมหนึ่งนะครับงามๆพี่น้องนี่งัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่ก็สมเรียบร้อยแล้วกับงัวแม่ทองอีกหนึ่งโตนะป่าเนาะ
ค่ะ จ้า
นะครับอยู่บ้านห้วยงูเหลือมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มี2ชุด3โตครับมือนี้ แม่ลูกลูกตัวแม่ครับท้องยักเดือนครับข้างหลังท้อง7 เดือน
7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนกว่าเนาะ นะครับอยู่กับป้าแดงบรรยากาศบ่าย 3 โมง เดี๋ยวเขาจะเบิ่งงัวแต่ละสุดแต่ละโคมน้ำกันครับเดี๋ยวพี่จ่าสิปองลูกมา เดี๋ยวเขาเบิ่งงัวน้ำกันครับพี่น้องครับเริ่มจากงัวแม่ลูกก่อนนะครับโคมนี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่ผสมเจ้าช็อกโกแลตครับสมมือนี่แหละมาเศร้านี่นะครับ โคมแรกครับป้าแดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
65,000ค่ะ
65,000ครับต่อรองไหนนะป่าเนาะ
จ้าต่อรองได้ค่ะ
นะครับสดแห้งครับพี่น้องโคมนี่สดแห้งเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่มันสูงเลยครับป้าแดง
141ค่ะ
141บ่
จ้า
141บวกลบนะครับพี่น้องงัวลูกแรกเนาะป่าเนาะ
จ้า ลูกแรกค่ะ
นะครับนี่แม่เพิ่นงามงามลูกก็งาม สดทั้งแม่งามทั้งลูกครับแม่ก็สมแล้วครับให้บ่าวตึงมาสมให้ว่าเศร้านี่เนาะ
จ้า
สมเจ้าช็อกโกแลตครับวันที่6เด้อพี่น้องสมมือเศร้านี่ละ นี่ครับมันขึ้นมาว่านมันบ่
แม่นค่ะ
นะครับขึ้นมาว่านสมยังมาเศร้ามือนี่นะครับ นี่ครับ มันขึ้นยังอยู่เต็มเลย เต็มถ่ายเพิ่นสูง140บวกลบเอ้ย41บวกลบครับพี่น้องงัวลูกแรกเนาะ
ค่ะ
นะครับ65,000ราคาห้องต่อรองได้ครับ แม่เพิ่นงามครับพี่น้องลูกก็งาม คีบหูดำนะครับแม่เพิ่นจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับขวัญจับอยู่หมองนางทับลำโตยาวหนังหนานะครับสด กีบเล็บคอเท่าปกตินุ่มสีเต่าไม่ติงนิดหน่อยเนาะ
จ้าซ้ำหัวแมงวันนี่แหละค่ะ
ลำหัวยังวันนิดหน่อย
<laughs>
<laughs> นะครับพี่น้อง65,000ครับพี่น้องงามแห้งนาเลี้ยง ลูกเพิ่นได้บาทดีบาทนี่พี่น้องลูกเพิ่นพูนหนังหนาแห้งเมืองไทย ไปจักเดือนครับลูกเพิ่น
3 เดือนกว่าค่ะ
3 เดือนกว่าเกิดเดือนใดลูกเพิ่นวันตุลาเนาะ
เดือนตุลาค่ะ
ตุลา เพิ่นสมตัวมากครับป้าตัว
สมโตค่ะ
สมโต ได้ยินข่าวว่ากินเก่งพร้อมบ่
แม่น
ลูกเพิ่นบอกกินเก่ง
ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แม่น
หบเฟื่องไงจักเทื่อมาขึ้น
เมื่อคืนนี้ให้สามเทื่อ
ไอ้สามเทื่อคุยกันเลยนะพี่น้องเพิ่นว่ากินเก่งหลายเพิ่นว่าหบเฟื่องให้สามเทื่อพี่น้อง 65,000 ครับพี่น้อง
ค่ะ
งัวไม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่ก็สมเรียบร้อยแล้ว โอ้เป็นตะเลียงแห้งพี่น้องคมนี่ แม่เพิ่นสดเพิ่นงามลูกเพิ่นก็งาม ลูกเพิ่นหนังหนาครับพี่น้องอ้วนสดเป็นปลามันดูผสม สมโตมาเบิ่งถ่ายแล้วผลเพศดำพ่วงหางดำ จมูกสีดำนะครับชีพหูดำลูกสาว ฝนตกลิ้นตัวป่านี่กำลัง
แม่น
ฝนอาจจะยิ่งแน่ครับพี่น้องอากาศมันหนาว เป็นชุดแรกครับ 65,000 ราคาห้องครับต่อรองได้ ประกันขาถูกขาถอนจังมือครับป้า
10 มื้อค่ะ
10 มือส่งฟรีล่ะ
100 กิโลคือเก่าค่ะ
100 กิโลคือเก่า ฝ้าวพี่น้องฝ้าวโทเพิ่นได้สดนะครับงัวลูกแรก แม่สูง141บวกลบนะครับ ถ้าติดกับลูกที่2ในท้องป้าแดงสมให้แล้วพร้อมค่าสมจักบาท
พันค่ะ <chuckles>
1,000 <laughs> ขึ้นมาว่านครับพี่น้องเพิ่นสมยามมาเช้ามื้อนี้ ถ้าสมหลอดกับสมตอนมันไก่ลงนะครับพระเจ้าว่า สมโตกะขึ้นเช้าสมแรงสมหลอดกะเป็นอีกของมือหนึ่ง นี่ครับเพิ่งน้ำนมแม่เพิ่นดีแล้วพี่น้องเพจดำ พ่วงหางเลิกๆนะครับ สนใจโทรมาหาป้าแดงได้ เพิ่นไปเล่นกับหมาหน่อยแล้วว่าคนลูกเพิ่น พี่น้องมึงสังเกตตั้งข้อครับ หนังข้อเพิ่นหย่นๆเลย เพิ่นเห็นหมาหน่อยได้มันยกหัว นะครับเขากะยังมันเห็ดพี่น้องนอกตั้งโจโก้หอมหลังกำลังมา ลูกสาวน้ำลางสวยครับ ถ่ายสวยถ่ายม่อนสวย นี่ตั้งข้อ โอ้งามเนาะป่าเนาะ
จ้ะ
ลูกเพิ่นเด็ดแห้ง
แม่น
แต่ว่างามแม่ก็งามพร้อม นี่ครับคลิปเล็บข้อเท่าสนใจโทรมาหาป้าแดงได้
<chuckles>
มีมาฝากมาตอนพี่น้องบอล บ่ให้ผิดหวังอีกแล้วพี่น้องนะครับว่าแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สดๆลูกสาวงามๆนะครับขาถูกขาทอนป้าแดงประกันให้10 มื้อครับ นี่น้ำนมเพิ่นก็ดีแล้วพี่น้อง นมสีเต่าไม่ติงซ้ำขิงวันน้อยหนึ่ง ชุดแรก แดดกำลังออก <laughs> มาเช้านี่ฝนตกลิ้นบ่
จ้ะ
พี่จ่าอยู่สวนนะภูมิบ่รู้
<chuckles>
<laughs> ได้ยินแม่เพิ่นว่าฝนตกลิ้นเพิ่นว่า
ฝนตกรินนะมื้อเช้า
เอากำลังออกครับพี่น้องกำลังออกลูกสาวเพิ่น โอ้หอมหลังกำลังมาต้นนี้อ้วน อ้วนเนาะป้าเนาะ เอาสนใจโทรมาครับโคมนี่โคมแรก 65,000 ราคาห้องครับต่อรองได้ เพิ่นสิไปเล่นกับหมาหน่อยเด้อนี่ นะครับหัวลูกแรกครับประกันค่าทุกค่าถอนประกันตำหนิครับพี่น้อง 65,000 ครับโคมนี่ ต่อรองได้นะครับ งัวลูกแรก ต่อไปนะครับเบิงงัวแม่ท้อง7 เดือนกว่าเนาะป่าเนาะ
จ้ะ
ป่ะเบิงงัวท้องครับพี่น้องบ้านนี้ครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับเบิ่งว่าท้อง7 เดือนกว่าเนาะป้าเนาะ
จ้า7 เดือนกว่าค่ะ
นะครับตัวนี้ป้าเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
42,000ค่ะ
42,000นะครับต่อรองได้
ค่ะ
แม่เพิ่นสูงอะไรครับเพิ่น
138ค่ะ
138บวกลบง้อลูกได้ในท้องครับ
ลูกสองค่ะ
ลูกสองในท้องสมตัวมาป้า
สมโตค่ะ
สมโต อ่ะพี่น้องเป็นบ้ามันลูกผสมครับเพิ่นคือเชื่องแท้
จ้า ฮู้
โอ้โห
<laughs> บ่ต้องห่วง
<laughs> บ่ต้องห่วง
แม่น
โอ้ท้อง7 เดือนกว่าแล้ว
จ้า
ตัวท้องอะเนาะ
ตัวแล้วเรียบร้อยค่ะ
ให้ผู้ใดมาตรวจท้องให้ป้า
เบาตึงค่ะ
บ่าวตึง ท้อง7 เดือนกว่าสมโตมากครับพี่น้อง
จ้า
คลิปหูดำจมูกดำนะครับพี่น้องบ่ฉีกบ่แหวงเลยสด ว่าเป็นสาวพุ่นละ เบิ่งสายตาพี่น้องม่อยๆเพิ่นหู
ฮู้บ่เป็นหยัง
42,000ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้100 กิโลไปเลยเนาะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ประกันทองเนาะป้า
จ้าประกันทองค่ะ
เข้าท่าแล้วพี่น้องนะครับหยิบเล็บขอเท่าปกติ นี่หูเชื่อง หัวเครื่องดำ บุ้ยลมพี่น้องเลย
ลมแห้ง
ลมแห้ง
หนาว
เพจเพิ่นสีดำ นะครับดำสนิทพ่วงหางดำนมสีเนาะ
ค่ะสี่
นมสีเต่าครับ ท้อง7 เดือนกว่าๆเด้พี่น้องท้องใหญ่ละเด้ บ่แม่น 2-3 เดือนนี่7 เดือนสิคลอดละ ตรงนอกเพิ่นก็มีสีแต้มหน่อยนึง นี่ครับเอาบ่เป็นหยัง มีข้อลายหน่อยนึงเพราะว่าเป็นเครื่องดำ บ่น่าสิมีปัญหา
ค่ะ
ส่วนมากเครื่องดำมันคุ้มสีได้ครับ
จ้ะ
นี่พี่น้อง
จับได้เบิดนมเน่มจับได้เบิด
โอ้เชื่องพี่น้อง
บ่เตะคนอื่นเขามาจับก็เสยบ่เป็นหยังพี่จ้าเอ้ย
ประกันทองประกันตำนี้คือเก่าพี่น้องโตที่ชุดที่2นะครับ
ค่ะ
มีมาฝากมาต่อพี่น้อง3โต2ชุดมือนี้ ตัวนี้ทอง2สูง138บวกลบ
ค่ะ
ทอง7 เดือนกว่าๆแล้วนะครับงัวทองใกล้คลอดแล้ว ผู้ใดหางัวจึงเชื่องพี่น้องเป็นตะเลี่ยงตัวละเพิ่นหู
แม่นฮู้ล่ะ
ถ้าตัวใดแค่แน่มันก็บ่ <laughs> มันหูแล้วพี่น้องเบิ่งหน้าตาเอา นี่ถ้าเจ้าของไปเลี้ยงอยู่
จ้ะ
คลิปหูดำโบด เอาสนใจโทรมาหาป้าแดงครับเป็นงัวทอง7 เดือนกว่าๆครับตัวนี้สมโตบามันมาเนาะป้าเนาะ
จ้า
สมโตมาบาวตึงกับมาตรวจทองให้แล้วนะครับ
ล่ะ
ทองใหญ่แล้วล่ะ7
แม่น
เดือนกว่าอีกประมาณ2 เดือนน่าจะได้ลูกอีกตัวหนึ่ง นะครับห้องไป42,000ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับต่อรองได้ มือนี้กะ ถ้าเกิดภาพมันมืดยังไงก็ขออภัยด้วยพี่น้อง ฝนตกนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญ ตกห้ามดอกม่วงนึงไหนเขาว่า
แม่น
ผู้ดีละหยาตายไปแล้ว <laughs> มันขึ้นน้ำป่า นะครับพวกว่าป่าเพิ่นกานะครับอยู่เรื่องพี่น้องบ้านป่าเพิ่นกบลำใหญ่ๆ อยู่แถววัดหัวเหลือมครับ ขี่รถมาเขาหน้าวัดก็เลี้ยวขวามาวัน500 เมตรครับมาเบิ่งงัวตัวจริงก็ได้หรือที่ให้ป่าเพิ่นส่งให้ก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิจ้างรถไปส่งให้เด้อไกลๆก็ได้โทรมาคุยกันเอา นะครับงัวทองนิสัยเชื่องๆแล้วก็ทองแก่พร้อม นะครับสูง138นะครับป้าแดงเปิดไป 42,000 บาทเนาะ
จ้า
ต่อรองได้นะครับ สนใจก็โทรมาหาป้าแดง Facebook ก็ ยังก็
สมยง
สมยงแก้วมาลา
แม่น
หาแถมให้เขาเจ้าแน่มัดนั่น
<laughs>
อ่ะตัวนี้ก็ 65,000ครับพี่น้องโคมนี่ อ่ะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีฝากพี่น้อง3ตัวครับพี่น้อง2ชุดครับป้าแดงครับ สนใจตัวใดก็โทรหาป้าเพิ่นครับพี่จ้าจะลงคลิปให้เบอร์อื่นเสาร์นะครับเด้อเบอร์อื่นวันที่7นะครับมกราคม2565ครับพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาหาป้าเพิ่นนะครับ หรือมาเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่ของงัวป้าแดงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับป้าแดงครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับป้าแดงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ